สวดมนต์กันไว้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป สวดจักรพรรดิทุกเช้าค่ำไป ครอบวิมานไว้ เป็นบารมียิ่ง สวดมนต์กันไว้ดีกว่า หลวงปู่ท่านสอนสมาทานศีล เพราะอาจพลาดเผลอศีลทั้งห้าข้อนี้ไป แล้วจะให้ใครมาลบล้างกรรม พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เกิดทุกข์ดับร้อนเป็นกรรมหมุนไป เพื่อว่าพรุ่งนี้สิ้นชีวิตจากโลกนี้ไป ก็ใครเล่าใคร จะยิ่งใหญ่เกินกรรม สวดมนต์วันนี้กันเถิด บทจักรพรรดิสัพเพทั่วกัน แล้วแผ่เมตตานี้ให้ได้ทุกๆ วัน เหลือแต่จะทำ ปิดกรรมขึ้นพรหมกันไป